ล้อเลียนกูดี ว่าไงไอ้จอห์นคาเมรอนเฮ้ย เฮ้ย กูเป็นประชาชนคนไทย ว่าไงจอห์นคาเมรอน ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา แล้วก็ประธานาธิบดีทั่วโลก 438 เมล รัสเซีย เกาหลีเหนือเกาหลีใต้แม้กระทั่งพม่า เวียดนามจีน ว่าไง เร็วๆเร็วๆล้อเลียนกูดีนักใช่ไหมนี่แหละของขวัญกู กูบอกแล้วว่าถ้ากูไม่ได้ดังใจ มึงอย่าคิดว่ามึงจะได้เกิด เข้าใจไหมว่าจนกว่ากูจะเสียชีวิต แต่ยังมีผู้สืบทอดเจตนารมณ์กู มึงจำไว้ มึงอย่าให้ว่ามีโมโห แล้วมึงจะวุ่นวายไปตลอด ให้มึงจำไว้ มึงว่าเป็นใคร กูส่งแม่งไปตลอด ต่อไปประเทศจริง รับรองว่ามึงมังแน่บักเติ้งเสี่ยวผิง มึงเอาออกมาให้หมด แล้วที่นี่เรียกกูไปเอา กูจะด่าแม่งทุกวัน มึงจำไว้ กูบอกแล้ว ไทยไลน์กูให้เพื่อนกูตัดออกเรียบร้อยแล้ว เป็นของสหรัฐอเมริกา แต่กูได้มาหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว โดยเฉพาะบักมาร์คซักเคอร์เบิร์ก มึงไล่กดดันเรา ว่าไง บักจอห์นคาเมรอนมึงไม่ต้องมานั่นหรอกกระจายเปล่า กูนี่แหละชื่ออดิศักดิ์ ธานีเนียม ฉายากูอยู่ในเรือนจำอุดรธานี สากกระเบือจะเรือรบนี่คือของขวัญ Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you แด่ประธานาธิบดีทั่วโลกเย็ดแม่งมึงไอ้เหี้ยไอ้สัตว์